ในสรพังคชาดก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงถึงคุณสมบัติของคนดีไว้ เป็นสามประเภท ดังพระบาลีว่า โยเวกตัญญูกตเวทิธีโร กัลยาณมิตโตทันหภัตติจะโหติ ทุกขิตัสสะสักกจะกโรติกิจจัง ตถาวิทังสัปปุริสังวถามิ แปลความว่า ผู้มีปรีชาใด เป็นคนกตัญญูกตเวทีหนึ่ง เป็นกัลยาณมิตรผู้มีความสนิทสนมมั่นคงหนึ่ง ตั้งใจช่วยเหลือผู้มีความทุกข์หนึ่ง ผู้เช่นนั้นเรียกได้ว่าคนดี เมื่อเอ่ยถึงคำว่าคนดี ก็มักจะคิดกันว่าเป็นคนที่สังคมต้องการมาก หรือเวลาเราจะไปคบหากับใคร จะไปอยู่ร่วมกับใคร เราก็จะมองก่อนว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ และมักจะสงสัยกันว่าคนดีที่ว่านั้นมีลักษณะอย่างไร มีอะไรเป็นเครื่องวัดว่าเขาเป็นคนดี ข้อสงสัยนี้มีมาแต่โบราณแล้ว ในพระพุทธศาสนาท่านก็ให้แนวพิจารณาไว้หลายแนวด้วยกัน หรือจะกล่าวว่าท่านบอกลักษณะของคนไว้ว่า ถ้าผู้ใดเป็นอย่างนี้ก็ให้ถือได้ว่าผู้นั้นเป็นคนดี พระบาลีข้างต้นนี้ก็เป็นการบอกลักษณะคนดีไว้3แบบ ทั้ง3แบบนี้ ล้วนเป็นลักษณะของคนดีทั้งสิ้นคือ ประเภทแรก ผู้ใดเป็นคนกตัญญูกตเวที คือเป็นคนที่รู้ และยอมรับความดี ที่เราเรียกว่าบุญคุณของผู้อื่น ด้วยความสำนึกที่เกิดขึ้นเองในใจ และหาทางตอบแทนบุญคุณของเขาอยู่เสมอ ไม่มองข้ามบุญคุณของผู้มีอุปการะแก่ตนมาก่อน คนอย่างนี้เชื่อได้ว่าเป็นคนดี ประเภทที่สอง ผู้ใดเป็นกัลยาณมิตรของเพื่อนได้ คือเป็นเพื่อนแท้ มีความสนิทสนมแน่นแฟ้น เป็นเพื่อนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนได้ในยามอับจน คอยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้รู้ หากว่าเพื่อนกำลังเพลี่ยงพล้ำก็เตือนเพื่อน คอยห้ามปรามเพื่อนมิให้หลงผิดต่อไป เพื่อนที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อน ร่วมสุขร่วมทุกข์กัน แม้ชีวิตก็สามารถสละให้เพื่อนได้ เพื่อนอย่างนี้แหละ เรียกว่าเพื่อนแท้ ผู้ที่มีลักษณะเพื่อนแท้อย่างนี้ก็เชื่อได้ว่าเป็นคนดี ประเภทที่3ผู้ใดตั้งใจช่วยเหลือผู้มีความทุกข์ได้ คือเป็นคนมีน้ำใจ เห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ กล่าวให้ชัดก็คือคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนยากคนจน ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือกิจการต่างๆ ของหมู่คณะด้วยความตั้งใจและจริงใจด้วยความเสียสละ มิใช่เพื่อผลตอบแทน มิใช่เพื่อเอาหน้าเอาตา มิใช่เพื่อคะแนนเสียงเป็นต้น คนเช่นนี้ก็เชื่อได้ว่าเป็นคนดี และเป็นคนดีระดับสูง เป็นคนดีที่น่ายกย่องสรรเสริญกว่าคนดีประเภทอื่นๆ เพราะทำสิ่งที่ทำได้ยาก เมื่อกล่าวว่าผู้มีลักษณะอย่างนี้เป็นคนดี ก็เท่ากับบอกให้รู้ว่า คนที่ขาดลักษณะนี้ หรือคนที่มีลักษณะตรงกันข้ามจากนี้เป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นคนไม่ดีก็เท่ากับเป็นคนเลวนั่นเอง จะเฟ้นหาคนดีมาเป็นเพื่อนมาเป็นคู่ครอง หรือมาเป็นตัวแทนของตน จะต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ เพราะคนดีนั้นเป็นกันด้วยการกระทำ ไม่ใช่เป็นกันด้วยปากที่พูดโอ้อวดว่าฉันเป็นคนดี เพราะคนดีด้วยปากเช่นนั้น ทำให้คนที่เชื่อผิดหวัง ทำให้เดือดร้อนร่มจมมามากต่อมากแล้ว เพราะฉะนั้นลักษณะของคนดีในที่นี้ก็คือ มีความกตัญญูกตเวที เป็นกัลยาณมิตรผู้มีความสนิทสนมมั่นคง และก็ตั้งใจช่วยเหลือคนที่มีความตกทุกข์ได้ยาก เพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะเช่นนี้จัดว่าเป็นคนดีควรคบหาสมาคม ขอเจริญพร